อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับผม หรือ ROM นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปั๊มเงินนะครับ ปั๊มเงินจากรอยแยกนะครับผมนะ หรือ Time Rift นะครับผม ก็คือเราจะปั๊มเงินยังไงนะครับ ก็คือวิธีการปั๊มเงินเนี่ย เราจะต้อง สร้างตัวเด็กมานะครับ แล้วก็เอาเข้าปาร์ตี้เนี่ย ให้มันครบห้าคนนะครับ เพราะว่าเราจะทำการดูดของจากสี่ตัวในปาร์ตี้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้มาเข้าที่ตัวเรานะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกอยู่ตลอดนะครับว่า ให้ทุกคนเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าไม่เปย์นะครับ ก็ต้องพยายามนะครับ แล้วก็ขยัน ลงนะครับผมรอยแยกมันมีความสำคัญมากนะครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินเพิ่มเยอะขึ้นมากนะครับ ดังนั้นมันมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันผมจะ แนะนำให้ทำทุกขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะต้องทำยังไงบ้าง ในการที่จะดูดของจากสี่ตัวละครเข้ามาในตัวละครเราตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาตัวหลักนะครับ เป็นตัวรับของทั้งหมดนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลย อันดับแรกอย่างที่ผมบอกต้องเอาคนเข้าปาร์ตี้ห้าคนนะครับนะ แล้วเราก็มาเลือกที่รอยแยกนะครับ รอยแยกต่างๆเนี่ยมีให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ผมจะแนะนำรอยแยกเดียวก็คือ Underwater Case นะครับผม ที่นี่เนี่ยถามว่ามันดียังไงนะครับนะ ที่นี่มันจะดีเพราะว่ามันมีประดับสามชิ้นนี้ไงครับ มีโกฟนะครับ มีบุสนะครับผม แล้วก็มีลิงนะครับนะ ดังนั้นสามอย่างเนี่ยมันเป็นของแพงครับ คุณควรที่จะ ลงที่นี่จะดีกว่า ดีกว่าคุณจะไปลุ้นเขานะครับ อ่า จากไอ เอ่อการ์ดเฮมเอาสเกิร์ตนะครับผม ผมว่ามัน มันไม่คุ้มหรอกครับนะ เขาอันละไม่กี่บาทนะครับ อ่า พอเรามาเสร็จนะครับ รับรอยแยกนะครับ แล้วเราก็เดินมาเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาตัวพระเป็นตัววิ่งนะครับ แล้วก็ตัวพระเป็นตัวกดข้ามรอยแยกนะครับ อ่า ส่วนเรื่องข้าวปั้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราคุยกันตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะพอนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูทั้งหมดสี่จอเลยนะครับ จริงๆมันจะห้าจอนะครับ อ่า จอขวาล่างนะครับผมจะเป็นตัวพระนะครับ พระหัวไข่นะครับ จะเป็นตัวที่เป็นคนกดรอยแยก แล้วก็เป็นคนวิ่งนะครับผม อ่า เราก็เอาทุกตัวนะครับ กดตามพระก่อนเลยนะครับ ส่วนตัวเราเนี่ยให้เรายืนเฉยๆนะครับผมนะ ยืนเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนเฉยๆอย่างเดียวนะครับผม เราก็เอาพระยกเลิกติดตามเราด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าเวลาเราเดินออกไปแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ย้อนกลับมานะครับ เปิด minimap ขึ้นมานะครับ ดูขวาล่างนะครับ ในจอพระนะครับ ต้องใช้ minimap ในการกดเดินนะครับ จะง่ายที่สุด อ่า แล้วเราก็คลิกที่ warp ขึ้นมานะครับปึ๊บ แล้วก็กดข้ามรอยแยกครับ พอลูกแก้วกลมๆออกปุ๊บ เราก็วิ่งเลยนะครับนะ อ่า พอลูกแก้ว พอเรากดขึ้นไปปุ๊บอ่ะ มันจะมีลูกกลมๆโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็วิ่งเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวหลักยืนเฉยๆ เห็นไหมครับ ของมันจะเข้ารัวๆเลยนะครับนะ ก็คือของทั้งหมดจากทุกตัว มันจะเข้าที่ตัวเราหมดเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ลองดูได้นะครับ เห็นปะ เพียบนะครับ ของเพียบเลยนะครับ บอกตรง แล้วเราก็วิ่งออกมาครับ ให้รอยแยกมันรีนะครับผม ผมจะทำให้ดูห้าครั้งเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับ อ่า จะได้ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วรอบที่สองเราก็เหมือนเดิมครับ วิ่งไปที่รอยแยกนะครับ เราจะดูว่า รอยแยกมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวที่จะดูรอยแยกเนี่ย ให้เอาเป็นตัวหลักนะครับ มันจะง่ายที่สุด บางทีตัวเด็กเราไม่ได้ทำ quest รอยแยก มันจะงงนะครับนะ รอยแยกของอันที่นี่มันจะอยู่ขวาล่างนะครับ มันจะทับกัน สำหรับบางตัวละครที่ยังไม่เคยมาลงเดี่ยวเลยนะครับนะ มันจะเป็นสองหลุมโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ดูอย่างจอพระขวาล่างนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ให้เรากดหลุมขวาสุดนะครับ จะเป็นหลุมจริงนะครับ เหมือนเดิม เอาตัวพระกดครับ พอกดปุ๊บ พอคุณเห็นลูกกลมๆมันแบบแว้งขึ้นมา วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมา เดี๋ยวดูนะ กดป้าบ อ่ะ แล้วเราก็วิ่งเลยครับผม วิ่งเสร็จแล้วเราก็เอาตัวหลักเรายืนไว้เฉยเหมือนเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือวิธีดูดของจากทุกตัวนะครับ เข้ามาที่ตัวเราตัวเดียวนะครับ ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยครับ แล้วก็คุณทำอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่า คุณทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ มันรวยแน่นอนนะครับนะ ยังไงก็มีเงินแน่นอนนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันจะได้ประดับหลายอันนะครับนะ ผมเอาไปลงขายหลายอันนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ผมลงเนี่ย ผมก็ได้ลิงมาอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะมีให้ดูนะครับสำหรับตัวรองนะครับ ผมจะสรุปห้ารอบของตัวรองมาให้ดูเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเลื่อน list รายการให้ดูนะครับ ว่ามัน drop มาจริงๆนะครับผม กดต่อไปครับผม ตัวพระเล็งดีๆนะครับนะ เอาตัวพระเดินออกไปทางขวาขวาก่อน ให้มันอยู่แบบว่าขอบขอบวงอ่ะ อ่า พอกดปุ๊บ แล้วก็วิ่งเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ กดแล้วเราก็วิ่งออกไปเลยนะครับ ทุกตัวมันจะตามพระเราออกไปนะครับ เว้นแต่ตัวเรานะครับ ยืนอยู่ บางครั้งอาจจะมี หลุดออกไปตัวอื่นนิดนึงนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมอัดอยู่หลายจอไง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นที่บ้านเราเองโดยที่ไม่ต้องอัดคลิปอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย มันวิ่งออกไปทันนะครับ เราจะได้ของทั้งหมดเองเลย หรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่า คุณรู้สึกว่ามัน การวิ่งออกไปมันช้าไม่ได้ดั่งใจนะครับ คุณกดวิ่งเลยนะครับนะ แต่ว่าการกดวิ่งเนี่ยคุณต้องนั่งกดทั้งหมดเลยนะครับ สี่จอนะครับ มันก็บางทีมันก็แบบพลาดได้นะครับ อ่ะ รอบที่สี่นะครับผม ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดนะครับนะ ลองลงให้ดูแบบเห็นๆเลยว่ามันเป็นยังไง รอตัวพาวิ่งมาแป๊บหนึ่ง <coughs> เหมือนเดิม กดปุ๊บวิ่งครับผม ถ้าเราจะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบว่ารับของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆนะครับ แนะนำให้กดวิงไปเลยนะครับ จะง่ายกว่า เพราะว่า วิงเนี่ยมันชัวร์เว้นแต่ว่า <laughs> เว้นแต่ว่าคุณจะวิงอยู่ที่เดิมนะครับผมนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเวลาเราวิงเนี่ย มันถือว่ามันออกจากรอยแยกนะครับ อ่า มันก็ใช้ได้นะครับผม กดวิงเนี่ยจะชัวร์ที่สุดนะครับนะ ถ้าเกิดว่าคุณ ทันน่ะ คุณกดไวพอนะครับ แล้วก็เครื่องแรงพอนะครับ มีเวลาไปคลิกวิงนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม แล้วก็มาลงครั้งสุดท้ายนะครับผมนะ ตัวสุดท้าย มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ วิ่งมาเร็วสีหนู แล้วก็พวกตัวจอเด็กนะครับ พยายามเอา เอ่อ ไอ้ปุ่มประหยัดพลังงานออกนะครับ มันทำให้แหลกนะครับ ไอ้ปุ่มประหยัดประหยัดพลังงานเนี่ย เวลาเราไม่ได้ไปกดอะไรในจอนั้นน่ะ มันชอบแบบ จอมันจะมืดๆอ่ะนะครับ กดเหมือนเดิมครับผม ปึ๊บ แล้วก็วิ่งออกไปนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือวิ่งเลยนะครับ ผมลองกดวิ่งให้ดูนะครับผม อ่า อย่างที่เห็นครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ากดวิ่งอ่ะจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าวิ่งเนี่ยมันจะต้องมีเวลาหรือว่า delay เนี่ยห้าวินะครับ กว่ามันจะวิ่งออกไปนะครับผม โอเค ของทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับห้ารอบ อันนี้คือตัวหลักของผมนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการดูดของจากสี่ตัวละครมาเข้าที่ตัวเราตัวเดียวนะครับ แล้ววิธีนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งหมดสามตัวละครนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ ว่า ไอ ดี เราเนี่ยมีสามตัวละครนะครับ อ่า นี่แหละที่ผมบอกว่าจำเป็นต้องเล่น ไอ ดี อื่นไว้ด้วย เพราะว่า ไอ ดี อื่นเนี่ย มันมีข้าวปั้นเหลือเยอะแยะเลยนะครับ เราสามารถ กดให้ตัวหลักเราเนี่ยอยู่แบบว่าสบายอ่ะ เอาง่ายๆ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ อ่ะ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองใน ไอ ดี ผมเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูวันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบที่ห้าเลย นะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าที่ผมลงเมื่อวานเนี้ยผมก็ได้นะครับ ก็คือได้ลิงมาอันหนึ่งนะครับ กด ปั๊บ อันนี้ผมจะวิ่งเลยนะครับนะ ผมจะใช้วิธีวิ่งนะครับ โอเค แล้วก็เรียบร้อยนะครับ รอบที่ห้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้าง โอเค เลื่อนลิสต์รายชื่อมาซิหนู อ่า เห็นไหมครับ ได้ลิงมาอันหนึ่งนะครับผม ก็ได้แล้วนะครับ แปดแสน ถูกป่ะ <laughs> ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่า อย่าลืมไปลงกันนะครับนะ อย่าลืมไปลงกัน โอเค ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวิธีปั๊มเงินที่รอยแยกนะครับนะ จำเป็นต้องลงจริงๆนะครับ ในแต่ละวันนะครับ สามตัวละครของคุณลงให้แน่นเอียดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่า ขี้เกียจ ก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ ก็เสียผลประโยชน์ไปนะครับ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีเวลาหรือคุณว่าง คุณก็ควรมาลงครับผม ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ยังไงก็ ฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับผม นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับ รับประกัน สอง ปี เปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับผม บายเติมเกมเลยนะครับ มั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี refund นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ Channel ชอบถูกใจยังไง อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย